ถ้าลูกค้ามี อี คิว มี cross มีไมค์มี mix การต่อ mix เข้า อี คิว เข้า cross ต่อเข้า power ต่อยังไง ก็ power มา cross แล้ว cross มา mix นะ วิธีการต่อก็ใช้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ สองเส้นเนี่ย จาก power มา cross ก่อน ไอ้ที่ power มันจะเป็นหัวอย่างนี้ มันไม่มีตัวเลือกนะ เอ็น เค หนึ่งหกห้า จะมีหัวหัวอย่างนี้อย่างเดียว เป็นหัวแจ็คไมค์นี่แหละก็ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือทำเป็นทำเป็นกลางแหลมนะ ด้านซ้ายมือทำเป็นกลางแหลม ด้านขวามือก็ทำเป็นเบสนะ sub bass อีกหัวนึงก็ก็จะต้องเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เป็นตัวเมีย ตัวเมียลูกค้าก็มาเข้าที่ cross นะเอามาเข้าที่ cross ด้านซ้ายมือเนี่ยทำเป็นเสียงกลางเลยไฮเนี่ยทำเสียงกลางนะ ลูกค้าเล่นสองข้างเลยด้านนี้ทำเป็นเบสไปเลยนะต่อแบบง่ายๆนะทำเป็นเบสไปเลย low นี้ทำเป็นเบสไปนะ พวกเสียงแหลม เราเราไม่ได้ใช้เราต่อแต่เรา power ตัวเดียวไง ตัวนี้พวกเสียงแหลมเราไม่ได้ใช้ลูกค้า